โอ๊ยปวดตัวไปหมดเลยเนี่ยโหนอนไม่หลับโหชาแขนด้วย ใครที่เป็นแบบนี้บ้างคะ ปวดตัวไม่สบายตัวจนนอนไม่หลับ วันนี้พีชมี 5 ท่าบริหารง่ายที่ช่วยให้หลับดีขึ้น ไปดูกันได้เลย สวัสดีค่ะพิซซ่ามนุษย์ตึง วันนี้นะคะพีชเอาใจคนที่มีอาการปวดเมื่อยตึงตามตัวนะ รู้สึกว่านอนไม่ได้นอนแล้วไม่สบายนะคะ แบบเราอาจจะทำงานมาทั้งวันใช่ไหมคะ แล้วเกิดการที่แบบปวดคอ ปวดหลัง ปวดขา ซึ่งท่าวันนี้ก็เป็น5ท่าง่ายๆ อยากรู้ตามไปดูกันค่ะ ท่าที่1นะคะก็จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อคอค่ะสำหรับใครนะคะที่ทำงานมาทั้งวันแล้วเกิดอาการปวดตึงคอนะ ก็ลองทำท่านี้ดูได้ค่ะ เริ่มแรกค่ะให้เราคุกเข่านะ จากนั้นนะคะ แขนข้างลำตัวค่ะ เอามือนะ แตะเตียงไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอียงศีรษะนะคะ เอาหูพยายามแตะไหล่ให้ได้นะ โดยที่มือแตะเตียงอยู่ค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีนะคะ ก็จะรู้สึกตึงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อคอวันนี้ แล้วก็ถ้าทำครบ 20 วินาทีนะคะ ก็พักค่ะ แล้วก็ทำต่อค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ ให้ทำทั้งหมดนะคะจำนวน 5 เซตค่ะ ต่อข้างนะ แล้วก็สลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ท่าที่2นะคะ ก็จะมาเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อด้านหน้า แล้วก็กล้ามเนื้อด้านหลังค่ะ ใครนะคะที่นั่งนานๆแล้วมีอาการปวดหลังปวดสะโพกนะคะ ลองทำท่านี้ดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราตั้งคานก่อนค่ะ จากนั้นนะเหยียดขาออกค่ะ แล้วก็ผายไหล่ออกนะ แล้วก็เงยศีรษะขึ้นค่ะ ก็จะเป็นการยืดด้านหน้านะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 10 วินาทีค่ะ นับ 1 ถึง 10 จากนั้นนะคะ พอเราครบนะคะ ก็ให้เรานะคะ เอาเข่าขาลงมาชนก้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดหลังค่ะ ค้างไว้อีก 10 วินาทีค่ะ นับ 1 ถึง 10 นะคะ ท่านี้ก็จะเป็นการช่วยยืดหลังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็สลับไปค่ะ เป็นท่านี้ค่ะ ยืดด้านหน้าค่ะ ค้างไว้นะคะ นับ 1 ถึง 10 ค่ะ แล้วก็สลับมาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการยืดหลัง ท่านี้นะคะ ให้ทำทั้งหมดนะคะจำนวน 5 ทีค่ะ ก็คือไปหน้าไปหลังนะนับ 1 ทำทั้งหมด 5 ทีค่ะ ท่าที่3นะคะ เราก็จะมาเพิ่มความยืดหยุ่นของหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อสะโพก แล้วกล้ามเนื้อขาด้านข้างนะคะ ใครที่ทำงานทั้งวันแล้วมีอาการปวดตึงส่วนเหล่านี้นะ ลองทำดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานอนหงายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เอาขาข้างที่ต้องการจะยืดไขว้ไปในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้มืออีกด้านค่ะ จับไว้นะ ดึงลงค่ะ มืออีกด้านนะคะ จับขอบเตียงไว้หรือจับอะไรสักอย่างฟิกไว้นะ แล้วก็ค่อยๆกดลงค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการยืดบริเวณหลังส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็สะโพกยาวมาถึงขาด้านข้างเลยค่ะ ค้างไว้ทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีนะคะ แล้วก็พอครบ 20 วินาทีค่ะ ให้สลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แบบนี้ค่ะ ยืดดึงเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ ยาวลงมาถึงกล้ามเนื้อขาด้านข้างนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ ให้ทำทั้งหมดจำนวน 20 วินาทีทำ 5 ครั้งต่อข้างค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการลดการตึงเกร็งบริเวณขาและน่องค่ะ ใครนะคะที่ทำงานทั้งวันแล้วเกิดการปวดตึงขานะ ลองทำท่านี้ดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานอนหงายค่ะ จากนั้นนะคะอาขาเข้ามาลักษณะนี้เลย เอามือคล้องไว้ เหยียดขาออกค่ะ กระดกข้อเท้านะคะจำนวน 20 ครั้งค่ะ ท่านี้นะคะก็จะเป็นการยืดบริเวณขาและน่องนะคะ โอเค พอครบจำนวน 20 ครั้งนะคะ ก็ให้เราสลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยกขาขึ้นแล้วก็คล้องไว้ เหยียดขาออก กระดกข้อเท้า 20 ครั้งเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการยืดขาและน่องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ท่านี้นะคะทำทั้งหมด 20 ครั้งนะคะ นับเป็น 1 เซตนะ ข้างหนึ่งทำทั้งหมด 5 เซตค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มการยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดี ท่าที่ 5 นะคะ เราจะมาเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแขนและก็เส้นประสาทกันค่ะ ใครนะคะที่ใช้งานแขนทั้งวันแล้วรู้สึกมีอาการปวดตึงแขนนะ หรือมีอาการชาแขนระหว่างวัน หรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนที่นอนแล้วมีอาการชา ก็สามารถทำท่านี้ได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เรานอนหงายบนเตียงเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะ กางแขนในลักษณะนี้ค่ะ กระดกข้อมือลงนะ ถ้าใครรู้สึกว่าเลเวลนี้ชาแล้วนะคะ ก็ทำเท่านี้ได้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่ชามากพอ สามารถเอียงคอเพื่อเพิ่มความยากไปได้อีกเลเวลนึงค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะ วาดแขนค่ะ เป็นในลักษณะของครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ขึ้นลงช้าๆค่ะ ขึ้นลงนับเป็น1ครั้งนะคะ ทำทั้งหมดจำนวน 10 ทีค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแขนแล้วก็เส้นประสาทค่ะ พอทำครบ 10 ทีนะคะ ก็ให้เราสลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ใครที่มีการตึงแขนนะคะ ก็ลองทำท่านี้ดูได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยตัวจนนอนไม่หลับนะคะ ก็อย่าลืมนำ5ท่าง่ายๆเหล่านี้ไปปฏิบัติกันดูนะคะ และถ้าใครนะคะมีคำถามต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาใน Facebook พีซ คลินิกกายภาพบำบัดได้ค่ะ และถ้าใครนะคะชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พีชด้วยค่ะ วันนี้พิซซ่าต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย